7:30เจอตึกแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังหายไป ยอดหนึ่ง <laughs> เมื่อวานไม่เจอนะทุกคน เมื่อวานมองไม่เห็นนะคะ มองเห็นแต่ ข้างล่างนะคะ ข้างชั้นบนยอดตึกนั้นนะมองไม่เห็นนะคะ แต่วันนี้คือเห็นแล้ว ภูเขาก็เห็นแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไม่ 100% นะคะ ก็ยังมีหมอกข้างบนอยู่เนาะ เดินมาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ออกจากห้องมา 7:15 นางคนที่แจกงานเมื่อวานอะบอกตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าวันนี้ให้ไปช่วยงานหน่อย เพราะว่า วันนี้กรุ๊ปนะคะ มันเป็นกรุ๊ปอะไรสักอย่างนึงเนี่ยทุกคน กรุ๊ปเหมือน ฟุตบอลหรือว่ามาสัมมนาอะไรนี่แหละ 230 ห้องออกนะคะ วันนี้ช่อก็แบบโอเคเดี๋ยวช่อมาช่วยนะคะ นางก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพนักงานมาเยอะอาจจะให้ช่อน่ะ2คนอาจจะให้ช่ออาจจะให้ตามช่อน่ะไปคนนึงช่อก็บอกโอเค ตามกูอีกแล้วคิดในใจ <laughs> คือถ้าเราทำงานคนเดียวอ่ะมันจะสะดวกนะคะ มันจะสะดวกแล้วมันจะง่าย แต่ถ้าทำงาน2คนปุ๊บเราจะต้องระแวงแล้วว่าน้องทำโอเคหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าห้องไหนที่น้องทำอ่ะแล้วเราไม่ได้ไปตรวจอ่ะเรากลัวว่าของ หมายถึงยังสกปรกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กังวลไปอีกนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร สู้ตายค่ะ230ห้อง ดูซิว่าจะได้คนละกี่ห้อง ไปค่ะทำงานค่ะ
อาหารเช้าบ่เป็นตารอดแท้
เสร็จงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือนั่งพักผ่อนนะ เที่ยง 45 ทุกคน ฉันทำงานเหมือนติดหนี้ธกส.จริงๆนะคะ ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลย <laughs> เพื่อนบอกเสร็จแล้วเราบอกเสร็จแล้วนะคะ นางก็เหลือ2ห้อง นางก็บอกไม่ต้องมาช่วยหรอก เราก็บอกฉันไม่ช่วยจ้ะ จริงๆอ่ะวันนี้ช่อจะต้องมีน้องคนหนึ่งนะคะ มาช่วยช่อคือเป็นพนักงานเอ็กต้าเนาะ แต่ว่า เขาส่งให้ไปอีก ช่วยอีกคนหนึ่ง เหนือช่อยังมี เอ้ย เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือช่อยังมีน้องรูมนะคะ โคตรเก่ง แต่ในความรู้สึกของช่อน่ะ เหมือนว่า คนที่แจกงานน่ะไม่ค่อยชอบน้องนะคะ วันนี้ช่อได้ 14 ห้องนะคะ 14 ห้องคนเดียว แต่น้องรูมอ่ะได้ 32 ห้อง แล้วเอาเด็กใหม่ไปด้วย ซึ่งช่อมีความรู้สึกว่า เหมือนแกล้งน้องอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเหมือนคนที่แจกงานอะแกล้งน้อง คนเดียว 6 ชั่วโมง 32 ห้อง แถมไม่ใช่ห้องที่ลูกค้าอยู่นะคะ เป็นห้องที่เช็คเอาท์ออกหมดเลยนะคะ เขาบอกว่า เขาพูดอย่างนี้ช่อก็ถามเนาะคือแบบว่าเออทำไมน้องได้ห้องเยอะจังน้องได้ตั้ง32ห้องนะ6ชั่วโมงเอง นางก็เลยคนที่แจกงานเขาบอกว่า เขาว่าจะเอาคนที่จะให้ช่อน่ะมาฝึกงานวันนี้ที่จะมาทำงานกับช่อน่ะเอาไปให้นางช่อก็บอกแต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีคนที่มาฝึกงานอ่ะ ก็ยังไม่เป็นงานเขาบอกว่าเขาเคยทำงานโรงแรมมาก่อนแต่เราก็ไม่สามารถเชื่อใจเขาได้นะคะเราก็เลยไปบอกน้องนะว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้อย่าไปรับปากเขานะว่าทำได้ให้พูดคำว่า vi får se ซึ่งน้องก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาสวีเดนไม่ได้น้องเป็นคน ที่ไหนอะเวลาเขาพูด thank you อะเขาจะพูด ciao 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 อย่างนี้นะคะน่าจะเป็นคนจีนไหมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะช่อก็บอกน้องว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะก็ทิ้งไว้เลยคือ32ห้อง2คน32ห้อง2คนตกคนละเท่าไหร่16ห้องไหมคะแต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีอ่ะมันไม่ใช่แค่ชั้นเดียวมันทั้งหมดอ่ะ4ชั้นคือขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เหรอเราก็แบบเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือช่อก็ยังมีน้องรูม <laughs> แต่ถ้าเก่งแบบนี้ได้เงินเท่ากันทำงานหนักกว่าคนอื่นก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะทุกคน มาแอบนั่งโอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะขอพักก่อนสัก3ชั่วโมง <laughs> เลิกงานบ่าย 3ตอนนี้ก็อีก10นาทีบ่ายโมงนะคะไปแล้วค่ะ